คุณตกตกมาตกปลาแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ ปลาพวงครับผมตัวใหญ่เลย โอ้ ปลาพวงหรือว่าปลาอวดนะครับบ้านผมอยาก นี่ครับ ตัวสวยลาวครับเพื่อนๆ ปลาแกงกัวครับตัวเดียว ที่ลาวครับได้มาได้ตัวแล้วกันเลยครับ เดี๋ยวมาเล่กันครับผม เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ตุ้งเอกแกเรียวครับเพื่อนๆยาเลย ตัวใหญ่นี่ทำตุ้งเอกแกแล้วไม่ได้มาตวงแล้วครับ ปลาพวงหรือปลาอ้วนนะครับเพื่อนๆ ไปสวยลาวครับโอ้ดูครับดูครับโอ้ยยาเลย พวงต้องนะครับบ้านผมหัวปลาอ้วนนะครับดูครับ นี่ครับไฟกำลังสวยเลยปลาเก่งกัวครับ นี่ครับเพื่อนๆได้มาตวงลาวครับ ปลาพวงลาวครับ ตัวสวยลาวครับดูครับ ปลาพวงครับปลาพวง ตัวกำลังดีเลยครับผม ประมาณสามนิ้วนะครับ นี่ครับผลงานที่ได้มาบ้างแล้วกันนะครับโอ้นี่ครับเพื่อนๆครับตกไม้นี้นะครับ ไฟผมนะครับโอ้มาแล้วครับปลาขวดแล้วปลาพวงต้องแล้วครับปลาพวงต้องลาวครับผม ปลาขวดลาวครับ อ่าลูก ลูกมันกับตัวนี้ไหมยัง โอเคครับผม ปลาพวงต้องลาวนะครับอืมได้ตัวแล้วครับเพื่อนๆเครู้แล้ว นะครับเพื่อนๆ จัดกันโต๊ะครับจัดกันโต๊ะ ลูกลาวแล้วครับ อืม โอ้กระตุกกันเลยกระตุก โอ้ติดมาลาวครับเพื่อนๆครับติดมาลาว ตรงต้องลาวครับตรงต้อง โอ้ สวยลาวครับตัวนี้สวยลาว อืมสวยลาวครับสวยลาว นี่ครับผม ปลาอ้วนหรือปลาโป่งโตนะครับ สวยลาวอะไรเต็มนะครับได้เต็มเลยโอ้จัดเจนครับจัดเจน นี่ครับเพื่อนๆผู้นั้นตกปลาครับเด็กเดียว ปลาพวงตองนะครับ ในปลาอีกกองกับปลาพวงตองแล้วก็ปลาจ้ามเกียวนะครับเป็นส่วนมากนี่ครับผม